สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปในตอนนี้ เราก็จะมาเปิดโปงแผนการร้ายๆของมือที่3ที่คิดวางแผนจัดการคนรักเก่าของคุณให้อยู่หมัดนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นแผนการในอดีต หรือว่าปัจจุบันนี้ เพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างมือที่3กับคนรักเก่าของคุณเนี่ยกำลังระหองระแหงกันอยู่ เรามาดูซิว่ามือที่3มีวิธีการมีแผนการอย่างไรที่จะจัดการคนรักเก่าของคุณให้อยู่หมัดนะคะ ลัคนาราศีที่โดดเด่น แอริสราศีเมษธาตุไฟ อคอเรียสราศีกุมธาตุลม Water ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Earth ธาตุดินพฤษภกรมกร ยูเรนัสธาตุลมมิถุนกุม Cancer ราศีกรกฎธาตุน้ำ Moon ราศีมีนราศีกรกฎ Taurus ราศีพฤษภธาตุดิน ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ และ พวกเขาเราสองสามคนรักสามเศร้าเราหลายๆคนนะคะมี1 20 4 11 24 14 26 แล้วก็2นะแผนการร้ายๆ ที่มือที่3คิดจะจัดการ ให้คนรักของคุณอยู่หมัดอยู่ใต้อานัตของเขานะเรามาดูกันว่า ก่อนที่มือที่3คิดอยากจะ ทำการ นะกับคนรักเก่าของคุณอยากจะเล่นงานหรือว่าจัดการให้คนรักเก่าของคุณ อยู่ใต้อานัตอยู่ใต้ คำบังคับบัญชาของมือที่3นั้นนะคะมือที่3จะทำยังไงณตอนนี้เวลานี้สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของ คนรักของคุณและมือที่3มันเป็นยังไงมาดูก่อนนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ปัจจุบันนี้ฟังเป็นนิทานก่อนนอน <laughs> นะคะเราก็ไม่รู้ว่าเป็นดวงของใครไม่มีเจ้าของส่วนตัวนะคะไม่ใช่ดวงคลิปส่วนตัวของใครทั้งนั้น สถานการณ์เหตุการณ์ของมือที่3และคนรักของคุณณตอนนี้เวลานี้ณตอนนี้เวลานี้เขาสองคน Ace of Wands มีการเริ่มต้นใหม่ของใครคนหนึ่งหรือว่ามีการเดินทางนะคะของใครคนหนึ่งที่เหมือนกับว่า ไปติดต่อไปพูดคุย กับเพื่อนกับสังคมนะคะสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ไปเล่าเรื่องราวต่างๆนะคะอาจจะเป็น การทำงานได้ อาจจะเป็นการกินการเที่ยวการดื่มนะคะ เพราะรู้สึกว่า ถึงจะอยู่ที่บ้าน ก็อาจจะไม่มีความสุขนะเหมือนมีการเดินทางนะไปติดต่อไปพูดไปคุยนะกับเพื่อนกับฝูงกับสังคม เพื่อที่จะเหมือนกับว่าหาหนทางที่จะยุติความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นมานะไปเล่าไปบอกไปขอคำปรึกษาหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่ารู้สึกว่าอดทนไม่ไหวแล้ว นะคะ ทนทุกข์ทรมานไม่ไหวแล้วเห็นไหม The Strength กลับหัวเนี่ยไม่ไหวจริงๆ ไปเล่าให้เพื่อนฟังนะคะว่า ทุกข์ใจไม่สบายใจมีปัญหาครอบครัว คือไม่อยากจะอยู่แล้ว ไม่อยากจะหวงแหนไว้แล้ว ไม่อยากจะรักษา ความสัมพันธ์ไว้แล้วนะคะสี่เหรียญคว่ำแล้วเนี่ยอยากจะไปหาความสัมพันธ์อื่นแล้ว อยากจะไปหาคนที่ใช่และคนที่ชอบ คนที่อยู่ในใจแล้ว หาใครก็ได้ มาช่วยหน่อย ตอนนี้เวลานี้เริ่มไม่ไหวแล้ว The Judgment นะเป็นการสิ้นสุด เป็นการยุติ เป็นการจบ หมดเวรหมดกรรมซึ่งกันและกันนะ ความสัมพันธ์ที่แบบคือเรียกว่าไม่ไปต่อแล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่อยู่ด้วยแล้ว นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าคือจะไปหาคนคนนั้นน่ะ คนที่อยู่ในใจ นะ คนที่แบบเหมือนกับว่าอยากจะใช้ชีวิตร่วมด้วย นะ รู้สึกน่าจะมีความสุขมากกว่า อารมณ์นี้อยากจะไปติดต่อไปพูดไปคุย หรือว่านะคะเป็นการที่เหมือนกับ ไป สานสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะเหมือนเป็นพลังงานของคนเก่าเก่าก่อนหน้าเนี่ย เก่าก่อนหน้ามือที่3อีกนะ เพราะว่าตอนนี้เวลานี้ ชีวิตของใครคนใดคนหนึ่ง ที่อาจจะไม่มีความสุขก็ได้ อาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นมือที่3ก็ได้ ที่น่าที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์มัน ยุตินะ The Judgment หมดเวรหมดกรรมนะคะหมดเวรหมดกรรม หมดการช่วยเหลือ หมดการอยากจะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นี่คือความรักความสัมพันธ์ของคนรักเก่าของคุณและมือที่3นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้าหากเป็นสถานการณ์แบบเนี้ย ในกรณีที่ คนรักเก่าของคุณ เหมือนไปปรึกษาไปพูดคุยกับเพื่อนกับฝูงนะ เข้าสังคมกินเที่ยวดื่ม เฮฮาปาร์ตี้ เพื่อที่จะหนี มือที่3นะไปมองหาความสัมพันธ์อื่นเนี่ย แล้วมือที่3จะ จัดการให้คนรักของคุณนะคะ อยู่หมัดยังไง มันจะเป็นแผนการที่เหมือนกับว่าเฮ้ยมือที่3อาจจะเริ่มที่จะไม่ไว้ใจคนรักของคุณ หรือว่าคนรักเก่าของคุณอาจจะเริ่มที่จะไม่อยากจะอยู่กับมือที่3แล้ว ก็เลยคิดหาวิธีที่จะหนีจาก มือที่3นะคะไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า มือที่3เขามีแผนการจัดการให้คนรักเก่าของคุณอยู่หมัดยังไง ถ้าเกิดสถานการณ์เหตุการณ์นะคะความรักกำลังจะแตกร้าวเนี่ยนะคะ มือที่3เขาทำยังไง King of Swords in Reverse น่าที่จะเริ่มที่จะ เหมือนแสดงออกท่าทีนะคะ เรียกว่าจากที่เคยดุดัน จากที่เคยจริงจัง จากที่เคยพูดจากระโชกโฮกฮากนะคะ ตรงๆ ก็อาจจะ เดอะสตาร์ก็อาจจะที่จะเสแสร้ง หรือว่าพูดอะไรที่มันเหมือนกับ ไม่ใช่แสดงออกถึงความรู้สึก เสียใจน้อยเนื้อต่ำใจอะไรเงี้ย แสดงออกถึงการที่แบบนิ่งๆเฉยๆ นะมือที่สามเหมือนกับว่าถ้าหากรู้ว่าคนรักของคุณนะทำตัวไม่น่ารัก ทำตัวไม่ซื่อสัตย์ นะคะอาจจะแอบไปมีความสัมพันธ์อื่น หรือว่าไปคุยกับคนอื่น มือที่สามก็อาจจะแกล้งโง่นะคะ แล้วก็เฝ้าสังเกตสังกาอยู่เงียบๆ อาจจะถามเพื่อน อาจจะปรึกษาเพื่อน อาจจะไป ถามคนรอบตัวนะประมาณที่เหมือนกับทำเป็นไม่รู้เรื่องทำเป็นไม่รับรู้เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่คนรักเก่าของคุณเนี่ยกำลังจะทำอยู่ นะคะทำเป็นแกล้งโง่นั่นแหละนะแล้วก็ค่อยๆที่จะ หา แผนการนะคะเหมือนไปปรึกษาคนอื่นเลยอะคือไม่รู้สึกคนเดียว อาจจะสังเกตหรือว่าอาจจะจับผิดในสถานที่ทำงานเพื่อนนะคะไปถามคนอื่นบ้างแหละ ว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ย มีพฤติกรรมแบบเนี้ย มีอะไรหรือเปล่า มีอะไรกับใครไหมเล่าอะไรให้ฟังไหมอะไรเงี้ยนะคะ ไปถามเพื่อนถามฝูงนะคะ และมือที่สามมีวิธีจัดการกับคนรักเก่าของคุณยังไง นะอาจจะมีการทะเลาะมีปากมีเสียงถามไถ่นะคะ ถามไถ่เรื่องราวบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็พูดถึงการที่อยากจะให้คนรักเก่าของคุณเนี่ย คือต้องเลือกนะ ต้องเลือกระหว่างครอบครัว ฉันมาก่อนนะ แล้วถ้าเธออยากจะไปมีความสัมพันธ์อื่นเนี่ย ไปเริ่มต้นใหม่เนี่ย เธอต้องตัดสินใจ หรือว่าเธอจะกลับไปหาคนรักเก่า ระหว่างฉันกับคนรักเก่า เธอคิดดูดีๆ ใครที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเธอ ใครที่เอาอกเอาใจเพื่อเธอ มันเป็นการที่เหมือนกับว่ามือที่สามจะพูดถึงความดีนะที่ตัวเองเคยทำกับคนรักเก่าของคุณนะคะ พูดจาหวานล้อมเนี่ย เพราะว่ามือที่สามน่าที่จะมีคารมนะ ความเรียกว่าโน้มน้าวจิตใจ พูดจาไพเราะ นะคะ แล้วก็เหมือนกับทำตัวน่าสงสาร ให้คนรักเก่าของคุณเห็นอกเห็นใจ นะคะทำตัวฉอเลาะทำตัวออดอ้อนนะคะ แล้วก็เหมือนกับขึงขังบ้าง เป็นบางครั้งนะคะ บังคับให้คนรักเก่าของคุณเลือก แล้วมือที่3นะก็อาจที่จะ ปรนเปรอความสุขนะให้กับคนรักเก่าของคุณ เพราะมือที่3รู้ว่าคนรักเก่าของคุณนั้นต้องการอะไร ต้องการการเอาอกเอาใจใส่นะคะกินอิ่มนอนหลับประคบประงมนวดอะไรก็ว่าไปนะคะ คือไม่อยากจะทำก็ต้องทำอ่ะ มันเป็นประมาณที่พฤติกรรมที่มือที่3นะคะ แกล้งรักคนรักเก่าของคุณ แกล้งทำเป็นไม่รู้ แกล้งทำเป็นไม่สนใจ แกล้งนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยเพื่อที่จะให้ คนรักเก่าของคุณเรียกว่าเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจ เพราะมือที่3เนี่ยนะคือเก็บความโกรธ เก็บความเงียบไว้ในใจนะ ต้องทำตัวน่ารัก นะ เพื่อที่จะดึงรั้งให้คนรักเก่าของคุณ อยู่กับเขานะคะ ก็ต้องมีแผนการก่อนเนาะ เพราะว่าอยากได้อยากครอบครอง นะคะ แล้วก็อยากให้คนรักเก่าของคุณอยู่ด้วย แผนการอันแยบยล ของมือที่3แม้มือที่3เนี่ยคือเหมือนกับอาจจะเคยที่ทำตัวไม่ดี อาจจะเคยพูดไม่ดี นะต่อหน้าเพื่อนสังคมนะคะ หรือว่าในสถานที่ทำงานของคนรักเก่าคุณ แต่มือที่3นะก็เหมือนกับคือยอมรับ ในสิ่งที่ตัวเองทำผิดพลาดไปอะนะคะ เหมือนกับเรียกร้องความน่าสงสาร ว่าตอนนี้เวลานี้ มือที่3เนี่ยถูกรังแก ถูกคนรักของคุณนอกใจนะ ก็อาจจะทำทีเหมือนกับว่าไปสนิทชิดเชื้อกับเพื่อนกับสังคมของคนรักเก่าของคุณนะคะ เพื่อที่จะรู้เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ย ทำไมเปลี่ยนไป ทำไมทำตัว ไม่เหมือนเดิม หรือว่าไปคบไปสานสัมพันธ์กับใครหรือเปล่า ใครแนะนำอะไรไหมนะ ประมาณที่แบบไปสืบ นะ ไปถามเรื่องราวชีวิตของคนรักเก่าของคุณ คือต้องทำตัวดี ทำตัวน่ารัก ทำตัวน่าสงสารในสถานที่ทำงานของเพื่อนของคนรักเก่าของคุณนะคะ คือไปตีสนิทกับทุกๆคน นะคะ ส่องโซเชียลถามไถ่เรื่องราวของคนรักเก่าของคุณ และแผนการอันแยบยลของมือที่3เป็นการรอคอยอย่างใจเย็นๆ รอคอยอย่างใจจดใจจ่อ เพื่อที่จะรู้ความจริงบางสิ่งบางอย่างในสิ่งที่ตัวเองสงสัยว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ยไปแอบปันใจไปแอบ support ไปแอบเปย์ไปแอบช่วยเหลือใครอยู่หรือเปล่า หรือว่ากลับมาหาคุณไหมนะคะ คือต้องรู้ความจริงให้ได้ต้องเปิดเผยเปิดโปงความจริงให้ได้นะคะ โดยที่อาศัยบุคคลรอบข้าง สังคมรอบข้าง สถานที่ทำงานเพื่อนนะคะ โดยที่ตัวเองแบบคือตัวเองทำเป็นเฉยๆอะ แต่อาจจะเหมือนกับฝากเพื่อนหรือว่าสังคมที่รู้จักเนี่ย ถามไถ่เรื่องราวต่างๆนะ แล้วก็เหมือนกับว่าทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะคะ เป็นพฤติกรรมที่แยบยลแล้วก็นิ่งมาก และมือที่สามเมื่อรู้แล้ว แล้วคิดจะทำอย่างไรกับคนรักเก่าของคุณนะคะ เหมือนกับว่ามือที่สามเนี่ยถ้าหาก มีในเรื่องของเหตุการณ์ที่ตรวจสอบแล้วว่าคนรักเก่าของคุณ อาจที่จะไม่ได้มีใคร อาจที่จะไม่ได้มีความสัมพันธ์อื่นใดๆ นะหรือว่าไม่ได้กลับมาหาคุณแล้วมือที่สาม น่าที่จะมีการ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะเหมือนหักดิบคนรักเก่าคุณเลย นะเป็นการที่พอคนรักเก่าของคุณเรียกว่าเชื่อใจไว้ใจมือที่สามแล้วนะคะมือที่สามก็จะเรียกร้อง ความเห็นอกเห็นใจ เรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองนะเหมือนทำให้ คนรักเก่าของคุณเนี่ย เรียกว่า ต้องหันกลับมารักครอบครัวนะคะประมาณที่ทำให้รู้สึกผิดเนี่ย ประมาณที่เหมือนกับออดอ้อนพูดแล้วก็ทำให้คนรักเก่าของคุณสำนึกผิดแล้วก็รู้สึกผิดนะคะแล้วก็ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะให้มือที่สามไว้ใจอาจจะเป็นการที่ยื่นข้อตกลงข้อสัญญาอะไรบางอย่างเพราะว่ามือที่สามจะไม่เปิดเผยความจริงว่ามือที่สามรับรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับคนรักเก่าของคุณบ้างนะคะมันเหมือนกับคือมือที่สามอาจจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะคะไม่รู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับคนรักเก่าของคุณเลยแม้เขาจะเจ้าชู้แม้เขาจะไปพูดไปเล่านะคะหรือว่าไประบายให้คนอื่นๆฟังนะแต่มือที่สามก็จะเหมือนกับเรียกว่านิ่งเฉยเงียบ นะนิ่งมากๆนะแล้วก็ไม่แสดงออกท่าทีอาการใดๆให้คนรักเก่าของคุณสงสัยนะคะ และมือที่สามจะจัดการยังไงเป็นคนที่นิ่งมากนะมือที่สามเป็นคนใจเย็นมากนะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าคือเวลาที่จะจัดการหรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างคือเขาต้องเหมือนกับมีการวางแผน อย่างละเอียดนะคะเป็นคนที่คือจะต้องชนะ อย่างเดียวเท่านั้นจะต้องเป็นคนที่อยู่เหนือ คนรักเก่าของคุณนะคะคือเหมือนกับว่าคือตัวมือที่สามเองเนี่ยน่าที่จะ มีคนที่ให้คำปรึกษานะคะแล้วก็มือที่สามเองก็เป็นคนฉลาดแหละนะไม่งั้นเขาก็ไม่สามารถที่จะครอบครองคนรักเก่าของคุณได้ไม่สามารถเป็นตัวจริงได้ปัจจุบันนี้นะมือที่สามก็ไม่ธรรมดานะก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เก็บอาการ นะเก็บความเครียดแล้วก็นิ่งมากแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่กระตกกระตากนะคะไม่ทำอะไรเลยหรือว่าไม่แสดงออกท่าทีพิรุธอะไรให้คนรักเก่าของคุณสังเกตเห็นนะคะหรือว่าเป็นคนที่แบบนิ่งเหมือนเป็นตัวจริงอ่ะเหมือนคิดว่าตัวเขาเองอ่ะเป็นภรรยาตัวจริงนะเป็นคนที่มาถูกต้องเป็นคนที่ไม่ผิดอะไรนะคะประมาณเนี้ยนะคะเป็นคนที่เหมือนกับว่าเชื่อว่าตัวเองเป็นคนถูกนะคะไม่เคยทำผิดอะไรเลย และมือที่สามนะคะมีวิธีจัดการคนรักเก่าของคุณยังไง เขาเป็นคนที่วางแผนเกี่ยวกับในเรื่องของการที่ จะทำให้คนรักเก่าของคุณอะสำนึกผิดนะคะสำนึกผิดผิดชอบชั่วดี ในการที่เหมือนกับว่ามีครอบครัวแล้วทำไมถึงไม่รับผิดชอบ นะคะแล้วก็พูดถึงแบบบาปบุญคุณโทษ ให้คนรักเก่าของคุณได้รู้นะคะแต่ตัวเองเนี่ยทำเป็นไม่สนใจนะคะแล้วก็ทำให้คนรักเก่าของคุณสำนึกผิด เพราะว่ามือที่สามเป็นคนที่เหมือนผ่านอะไรมาเยอะอะเวลาที่อยากได้อยากครอบครองนะคะอยากได้อะไรที่มันเหมือนกับว่าตัวเองอยากได้อยากครอบครอง อยากพ้นทุกข์นะอยากมีความสุข นะก็คือต้องได้นะต้องได้รับชัยชนะ ต้องมีความสุขนะเป็นคนที่นิ่งมาก มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ มีความสุขุม แล้วก็เมินเฉย ไม่แคร์ไม่สนนะคะอาจจะมีความเหมือนกับเห็นแก่ตัวอะไรบางอย่างนะที่อาจจะไม่รู้สึก ผิดชอบชั่วดีว่าตัวเองอ่ะก็เคยแย่ง ของคนอื่นเข้ามา ก็เคยที่แบบเหมือนทำตัวไม่ดีมานะแต่พอได้รับผลกรรมวิบากกรรมตรงนี้นะกลับเหมือนโยนความผิดให้กับคนรักเก่าคุณประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็ทำให้เหมือนกับว่า คือการที่ทุกอกทุกใจเสียอกเสียใจเนี่ยนะคะมันตบมือข้างเดียวไม่ดัง นะเพราะว่าตัวคนรักเก่าของคุณด้วย และมือที่สามด้วยนั่นแหละนะคะ ที่เหมือนกับทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะในความเห็นแก่ตัวครั้งนี้นะแต่ท้ายที่สุดแล้วคืออาจจะรักษาความสัมพันธ์ตรงนี้ ไว้ไม่ได้นะเพราะว่าอาจจะมีเหตุปัจจัยที่ทำให้เหมือนคนรักเก่าของคุณเนี่ยคือคิดนอกใจมือที่สามตลอดเวลา ถ้ามือที่สามสามารถที่จะอดทนต่อความทุกข์ตรงนี้ได้นะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้ก็อาจจะอยู่ได้ยืนนานนะคะแต่รู้สึกว่า ถ้าแบบไม่ได้มีทะเบียนสมรสไม่ได้เหมือนกับมีอะไรที่มันยืนยันในความถูกต้องแล้วนะความสัมพันธ์ตรงนี้ก็อาจจะจบไป แต่สิ่งที่ท้ายที่สุดแล้วคือ ไม่มีใครอยู่อดทนอยู่กับความทุกข์ นะคะ หรือว่าอดทนอยู่กับคนที่แบบคือมันหมดรักแล้วอะนะมันอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุข มันเบื่อกันแล้วนะมันถึงเวลาที่จะต้องไป นะไปเริ่มต้นใหม่แล้วนะก็ต้องไปอยู่ดีนะนี่คือแผนการของมือที่สามแต่ก่อนที่จะจบความสัมพันธ์กันไปเนี่ยก็คือยื้อยุดฉุดกระชากกันเต็มที่ นะคะ เรียกว่ามีแผนการอันแยบยลนะสำหรับการจัดการคนรักเก่าของคุณแน่นอนนะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางการที่แบบจะทำให้ใครคนใดคนหนึ่งเหมือนกับว่าอยากจะอยู่กับเรา เราก็ต้องใจเย็นอดทน นะคะ แล้วก็วางแผนอย่างละเอียดเนาะเป็นการที่เหมือนกับว่าคือทำให้เขามีความสุขอะนะคะ ก็ไปเรียนรู้ในเรื่องของเทคนิค มัดใจชายอะไรเงี้ยตามไลฟ์โค้ชต่างๆนะคะ คือ เรียกว่า มือที่สามน่าที่จะมีการไปปรึกษาหรือว่าไปดูคลิปเหล่านี้มาพอสมควรแหละนะคะ ไม่งั้นก็คงจะไม่สามารถจะแย่งชิงคนรักของคุณไปครอบครองได้ นะฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทาง ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ